สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ป้อมออกมาสวนนะคะ ออกมาให้อาหารปลา ให้อาหารหมูไก่นะคะ ปรากฏว่า ป้อมไปให้อาหารไก่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าใส่รองเท้าผ้าใบมา แม่ เข้าไปให้คนเดียวนะคะ แม่บอกว่าถ้าเข้าไปก็ รองเท้าจม <laughs> ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูบรรยากาศก่อนจะแวะไปสวนนะคะ ทำบุญก่อนนะคะ วันนี้เรามีการตักบาตรเทโวที่วัดนะคะ เนื่องจากวันออกพรรษานะคะ ตักบาตรเสร็จแล้วเราก็ไปทุ่งนาต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็นสามแยก แยกหนึ่งก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ขวามือก็เป็นทุ่งนาค่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มมีชาวบ้านออกมา อยู่กลางทุ่งนากันแล้วนะคะ สองข้างทางก็จะมีทั้งนาปีและก็นาปรังนะคะ บางคนก็ทำปีละ2ครั้ง บางคนก็ปีละครั้ง มาถึงสวนแล้วค่ะ น้ำนองบ่อปลาเลย อันนี้กระท่อม หลังนี้จะอยู่บนบ่อปลานะคะ เดี๋ยวเราแบ่งกันหิ้วนะคะ เพราะว่ามันหนักข้าวเยอะค่ะ มีดอกไม้ด้วย กระท่อมหนุ่มโสด
กระท่อมคนจน
สะพานก็หักไปข้างหนึ่งแล้วนะคะ ตอนพายุเข้า น้ำก็ท่วมสูงถึงสะพานนะคะ ท่วม ตรงไม้ระแนงหมดเลยนะคะ ปลาหายไปเยอะเลยค่ะ เพราะว่า ช่วงที่น้ำท่วมก็ท่วมถนนทางออกมาทุ่งนาก็ท่วมด้วยนะคะ เมื่อเช้าน้องชายก็ให้หัวอาหารจากถุงสีฟ้าไปแล้วนะคะ ให้ปลา ส่วน ที่เราหิ้วมาก็เป็นเศษผัก เศษผลไม้ เป็นเศษอาหารจากร้านค้านะคะ เอามา เศษผักมาให้ปลาด้วย ร้านค้าก็มีเศษอะไรก็แบ่งให้นะคะ มีทั้งเสียงนกเสียงไก่นะคะ เสียงธรรมชาติบันเทิงมาก วันนี้อากาศเย็นสบายนะคะ ไม่มีแดดเลย โหผักกระเฉดเยอะมาก โชค โชค กินข้าว มานอนเฝ้าสวน ไม่ไปกินข้าวเลย ตรงนี้เป็น ที่นาของ พี่หมอนะคะ เป็นหมอแล้วก็ทำนาด้วย ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ เป็น นา ข้าวอินทรีย์นะคะ ดูสิคะน้ำท่วม มีแต่ข้าวนกเลย แม่บอกว่าที่สวน น้ำเยอะมากกลัวงูนะคะ เราจะไม่เดินไปทางนี้นะคะ เราจะ ไปอีกฝั่งหนึ่งจะมีถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ขี่รถไปทางนู้นแล้วก็ขึ้นไปตรงนู้น แล้วก็ ไปตรงคลองนู้นค่ะ ตรงนี้น้ำลึกมาก กลัวงู น้ำท่วม กลัวงูก็กลัวนะ กลัวยุงก็กลัว เข้าสวนไผ่ยังไม่ได้นะคะ น้ำลึก ไอ้น้ำท่วม ทางเดิน เมื่อก่อนจะมีเรือ ไม่รู้ว่าน้องชายเอาเรือไปไว้ไหนแล้ว น้ำท่วมทางเดินค่ะทุกคน เข้าไม่ได้ ท่วมมะพร้าว ท่วมต้นกล้วย โคนกล้วย น้ำถึงโคนกล้วยเลย ฝั่งนู้นที่ติดคลองมันจะสูงนะคะ เราเข้าทางนี้ไม่ได้ เพราะไม่มีรองเท้าบูทแม่ก็กลัวงู เดี๋ยว จะขี่มอไซค์ไปดู ตรงคลองนะคะ
สอง เออ เนี่ยไทยเพลงคลัง เนี่ยอย่างที่
น้ำล้นตลิ่งคลองเลยค่ะ น้ำล้นคลอง เข้าสวนไม่ได้ค่ะทุกคน อยากกินอะไรก็ให้น้องชายเก็บไปให้ ล้นคลองแล้ว
เก็บแล้วก็ไปเฮ็ดบุญก่อน เฮ็ดบุญ บุญกฐิน
เจอวัยรุ่นออกมาใส่เบ็ดนะคะ ช่วงนี้ปลาน่าจะเยอะ น้ำนอง น้ำล้นคลองเลยค่ะ ที่จริงเราต้องขี่รถไปฝั่งนู้นนะคะ พอดีน้ำท่วม ไปไม่ได้ค่ะ ยังเข้าไม่ได้นะคะ กลัวไหลตกคลอง <laughs> เราเก็บผักบุ้งรอแม่ก่อนนะคะ แม่เก็บมะละกอเสร็จแล้วก็ไปหิ้วมาให้
วันนี้ได้ตะไคร้ ได้มะละกอ มะละกอ พอดีมีร้านขายหมี่ยำเขาสั่งตะไคร้นะคะ แม่ก็เลยมาตัดตะไคร้ไปให้เขา ดูมะละกอ แต่ลูกใหญ่ๆ มาโชคมากลับบ้าน มากลับบ้านไปกินข้าว
หยุดรอแม่ทักทายคนเลี้ยงวัวก่อนนะคะ ตรงนี้ เราเอามะละกอมาให้กรรมการที่วัดแล้วนะคะ เราก็เอากลับแค่ถุงดำ ทักทายน้องๆที่วัดแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ผักตบเต็มหนองเลยค่ะ จะโดนผักตบหรือแมวตบก่อนคะเนี่ย อ้าวเราลืมเก็บผักกระเฉดมานะคะ มีแต่ผักบุ้งกับฝรั่ง สำหรับวันนี้ขอฝากความน่ารักของน้องแมวที่วัดด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม Subscribe ไลค์แชร์และคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ